เมื่อจิตใจกลายเป็นสนามรบ ความคิดมากเป็นบ่อกเกิดสำคัญของความทุกข์ในหลากหลายรูปแบบ ความเชื่อมโยงระหว่างความคิดมากและความทุกข์ การคิดถึงเรื่องต่างๆมากมาย ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ทำให้จิตใจอยู่ในสภาวะตึงเครียดตลอดเวลา ร่างกายจะตอบสนองต่อความเครียดเหล่านี้ ด้วยการหลั่งฮอร์โมนความเครียด ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพกาย และสุขภาพจิตในระยะยาว ความวิตกกังวล เป็นผลพวงโดยตรงจากการคิดถึงอนาคตในแง่ลบ ทำให้เกิดความกระวนกระวายใจ นอนไม่หลับ และไม่มีสมาธิ การครุ่นคิดถึงอดีตที่เจ็บปวด ความผิดหวัง หรือการสูญเสีย อาจนำไปสู่ความรู้สึกเศร้า หดหู่ และสิ้นหวัง การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นในแง่ลบ ก็สามารถบั่นทอนความรู้สึกที่มีคุณค่าในตนเอง และนำไปสู่สภาวะซึมเศร้าได้ การคิดถึงสิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ถูกใจ การถูกเอาเปรียบ หรือความไม่ยุติธรรม อาจกระตุ้นให้เกิดความโกรธ และความไม่พอใจ การคาดหวังที่สูงเกินจริง เมื่อไม่ได้รับการตอบสนอง ก็จะนำไปสู่ความผิดหวัง และความไม่พอใจในชีวิต การครุ่นคิดถึงความผิดพลาดในอดีต การตัดสินใจที่ไม่ดี หรือการกระทำที่ขัดต่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดี อาจทำให้เกิดความรู้สึกผิด และความละอาย ซึ่งกัดกร่อนความรู้สึกดีต่อตนเอง เมื่อจิตใจเต็มไปด้วยความคิดที่วุ่นวายและเป็นลบ ก็ยากที่จะสัมผัสกับความสุขและความสงบในปัจจุบัน การจดจ่ออยู่กับความคิดมาก ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะชื่นชมกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ความเครียดและความวิตกกังวล เป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความคิดมาก สามารถส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างเช่น ปวดศีรษะ ปวดท้อง ปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ เมื่อจิตใจของเราเต็มไปด้วยความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง โดยเฉพาะความคิดที่เป็นลบ และไม่สร้างสรรค์ จิตใจก็เหมือนสนามรบที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และความวุ่นวาย พลังงานทางจิตใจถูกใช้ไปกับการต่อสู้กับความคิดเหล่านั้น ทำให้เราไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสร้างสรรค์ ปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉย ละเลย หรือไม่ใส่ใจต่อปัญหาหรือความรู้สึก แต่เป็นการยอมรับความจริงของสถานการณ์นั้นๆ และปล่อยให้ความคิด ความรู้สึกไหลผ่านไปโดยไม่ยึดติด ไม่พยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงมัน ความหมายและนัยยะสำคัญของการปล่อยวางก็คือ การยอมรับว่าสิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และบางครั้งก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การยอมรับไม่ได้หมายความว่าเราต้องชอบหรือไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการตระหนักว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว และเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ การไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิด ความรู้สึก บุคคล หรือวัตถุต่างๆ เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง และมีการเปลี่ยนแปลง การยึดติดจะนำมาซึ่งความทุกข์ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือสูญเสียไป การอนุญาตให้ความคิดและความรู้สึกต่างๆ เกิดขึ้นและดับไปตามธรรมชาติ โดยไม่พยายามเข้าไปแทรกแซง ควบคุม หรือตัดสินว่าความคิด ความรู้สึกนั้นดี หรือไม่ดี การปล่อยไหลช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความคิด หรือความรู้สึกใด ความรู้สึกหนึ่งนานจนเกินไป การปล่อยวางความคิดเกี่ยวกับอดีต และอนาคต ช่วยให้เราสามารถจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ การรับรู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า โดยไม่ปรุงแต่งหรือตัดสิน จะนำมาซึ่งความสงบ ความสุขที่แท้จริง การปล่อยวางความโกรธ ความแค้น และความขมขื่นต่อตนเองและผู้อื่น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำนั้น แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของความรู้สึกด้านลบเหล่านั้น
การฝึกฝนการปล่อยวางความคิดที่มากเกินไป มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมาก ผลลัพธ์ในเชิงบวกของการปล่อยวางก็คือ ลดความเครียดและความวิตกกังวล เมื่อเราไม่จมอยู่กับความคิดถึงอดีต หรือกังวลถึงอนาคต จิตใจก็จะสงบลง ความตึงเครียดและความวิตกกังวลก็จะลดน้อยลง เพิ่มความสุขและความสงบ การอยู่กับปัจจุบันและการปล่อยวางความยึดติด ช่วยให้เราสามารถสัมผัสกับความสุขและความสงบที่แท้จริงได้ง่ายขึ้น พัฒนาสุขภาพจิตโดยรวม การปล่อยวางความคิดที่เป็นลบ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะซึมเศร้า และความผิดปกติทางอารมณ์อื่นๆ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
การคิดมากคือสภาวะจิตใจที่หมกมุ่นอยู่กับความคิดใดความคิดหนึ่งนานเกินไป คิดซ้ำ คิดวน และมักเป็นความคิดในเชิงลบ เช่น ความกลัว ความกังวล ความลังเล หรือการคาดเดาสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น โดยไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน และทำให้จิตใจไม่เป็นสุข คนที่คิดมากมักจะใช้ความคิดเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ แต่กลับกลายเป็นว่า ความคิดนั้นกลืนกินความสงบในใจ กลายเป็นภาระที่แบกไว้ตลอดเวลา จนทำให้จิตใจเหนื่อยล้า ลักษณะทั่วไปของการคิดมาก คิดเรื่องเดิมๆ ไม่สามารถหยุดคิดได้ กังวลสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเช่น ถ้าเขาไม่พอใจจะทำยังไง รู้สึกผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเช่น ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ลังเลในการตัดสินใจเพราะกลัวผลลัพธ์ วิตกจริตกับคำพูดหรือพฤติกรรมของผู้อื่นเช่น เขาพูดแบบนั้นเพราะไม่ชอบเราหรือเปล่า การคิดมากต่างจากการคิดอย่างมีเหตุผลอย่างไร การคิดอย่างมีเหตุผล คือการคิดเพื่อแก้ปัญหา มีจุดเริ่มต้นและจุดจบ คิดแล้วได้คำตอบ การคิดมาก คือการคิดโดยไม่มีจุดหมาย คิดแล้วเครียด คิดแล้วไม่เกิดผล ตัวอย่างง่ายๆ ของการคิดมาก ก่อนนอนคิดว่าพรุ่งนี้เจ้านายจะดุไหม ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คิดถึงคำพูดของเพื่อนว่า เธอนี่แปลกดีนะ แล้วพยายามตีความไปต่างๆนานา ลังเลไม่กล้าตัดสินใจเรื่องงานหรือความรัก เพราะกลัวผิดพลาด การคิดมากจึงไม่ใช่แค่การคิด แต่คือสภาวะจิตใจที่ถูกความคิดบงการ การคิดมากไม่ได้เกิดขึ้นเพราะนิสัยเพียงอย่างเดียว แต่มีรากฐานจากกระบวนการทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้ง หลายครั้งผู้ที่คิดมากอาจไม่รู้ตัวเลยว่า ตนเองกำลังตกอยู่ในกับดักของความคิดอย่างต่อเนื่อง โดยมีเหตุผลทางจิตที่ซ่อนอยู่เช่น คนที่มีความกลัวในสิ่งที่ไม่แน่นอน มักจะใช้ความคิดเพื่อพยายามควบคุมสถานการณ์ แต่ยิ่งคิดกลับยิ่งไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย อย่างเช่น กลัวว่าจะตัดสินใจผิด กลัวคนอื่นไม่ชอบ กลัวการล้มเหลว ซึ่งทำให้ต้องคิดวนเพื่อหาคำตอบ ทั้งที่บางเรื่องไม่มีคำตอบแน่ชัด คนที่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรง ผิดหวัง หรือถูกปฏิเสธ มักจะฝังใจ และนำความรู้สึกเหล่านั้นมาคิดต่อ เคยโดนตำหนิจึงกลัวการวิจารณ์ เคยล้มเหลวจึงไม่กล้าตัดสินใจอีก เคยสูญเสียจึงกลัวการเปลี่ยนแปลง การคิดมากจึงเป็นกลไกป้องกันตัวเองในระดับจิตใต้สำนึก ผู้ที่มีแนวโน้มจะเอาแต่ใจตนเอง หรือชอบทำให้ทุกอย่างถูกต้องที่สุด มักจะคิดมาก เพราะไม่อยากผิดพลาดแม้แต่น้อย ใช้เวลาคิดมากกว่าการลงมือทำ ตัดสินใจช้า เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเสมอ ผลคือเกิดความเครียดและความกดดันที่สร้างขึ้นเอง บางคนมีแนวโน้มเป็นโรควิตกกังวลโดยธรรมชาติ ซึ่งสมองจะทำงานไวเกินปกติ และขยายปัญหาเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คิดเผื่อทุกสถานการณ์ กังวลแม้แต่เรื่องที่ยังไม่เกิด คิดเรื่องเดียวซ้ำๆไม่จบ นี่เป็นกลไกสมองที่เกิดจากสารเคมีบางชนิดในสมองทำงานผิดปกติ บางคนไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ความคิดไม่ใช่ความจริง เมื่อเกิดอารมณ์เช่น โกรธ เศร้า หรือเครียด ก็จะดิ่งไปกับความคิดลบ คิดว่าตัวเองไม่มีค่า คิดว่าคนอื่นไม่เข้าใจ คิดว่าทุกอย่างแย่ลง สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการขาดฝึกสติเพื่อสังเกตความคิด เติบโตมาในครอบครัวที่เจ้าระเบียบหรือกดดัน อยู่ในสังคมที่ชอบตัดสินหรือแข่งขัน ได้รับข่าวสารลบจากโซเชียลมีเดียตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ทำให้คนเกิดนิสัยระแวง หรือวิตกโดยไม่รู้ตัว การคิดมากไม่ใช่แค่ปัญหาทางจิตใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรงอย่างคาดไม่ถึง เพราะเมื่อสมองอยู่ในภาวะคิดวน คิดซ้ำ คิดไม่หยุด มันจะกระตุ้นระบบประสาทและฮอร์โมนต่างๆ ให้ทำงานผิดปกติ ซึ่งจะนำไปสู่ผลเสียหายในหลายด้านดังนี้ 1. ความเครียดสะสม เมื่อเราคิดมาก สมองจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาในปริมาณมาก หากเป็นระยะสั้นร่างกายอาจรับมือได้ แต่ถ้าเป็นระยะยาวจะเกิดภาวะความเครียดเรื้อรัง ซึ่งมีผลเสียหายหลายประการอย่างเช่น อ่อนเพลียเรื้อรัง ปวดหัว นอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็ว ระบบย่อยอาหารผิดปกติ 2. ความวิตกกังวลและโรคทางจิตเวช การคิดมากอย่างต่อเนื่อง อาจนำไปสู่ภาวะจิตตก กังวล หรือแม้แต่โรคซึมเศร้า ซึ่งอาการอาจรวมถึงรู้สึกไม่สบายใจอยู่ตลอด กังวลสิ่งที่ยังไม่เกิด เบื่อหน่าย เหนื่อยล้า ไม่อยากทำอะไร รู้สึกตนเองไม่มีคุณค่า คิดมากจนเกิดอาการแพนิค 3. ส่งผลต่อสมดุลของร่างกาย การคิดมากจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ทำให้เจ็บป่วยง่ายอย่างเช่น เป็นหวัดบ่อย ภูมิแพ้กำเริบ โรคกระเพาะกำเริบจากความเครียด ความดันโลหิตสูง 4. สูญเสียสมาธิและการตัดสินใจ สมองที่คิดวนอยู่กับเรื่องเดิมๆ จะขาดความสามารถในการโฟกัส ทำให้การตัดสินใจช้า ทำงานผิดพลาด ขาดความมั่นใจ ใช้อารมณ์มากกว่าสติ 5. ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลง คนที่คิดมากมักตีความคำพูด หรือพฤติกรรมของคนอื่นในแง่ลบ นำไปสู่การเข้าใจผิด ระแวง หรือแม้แต่ทะเลาะกับคนรอบข้างโดยไม่จำเป็น ในที่สุด เราก็จะเห็นชัดเจนว่า การคิดมากไม่ใช่เครื่องหมายของความรอบคอบเสมอไป หากแต่มันอาจกลายเป็นกับดักทางใจที่ผูกมัดเราไว้กับความกลัว ความไม่มั่นใจ และความทุกข์ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกคนล้วนเคยคิดมาก บางคนคิดมากเรื่องอดีต บางคนกลัวอนาคต บางคนกังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง และบางครั้ง เราคิดมากจนลืมมีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเรารู้ทันตัวเอง เข้าใจว่าความคิดเป็นเพียงเสียงหนึ่งในจิตใจ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และเราเลือกที่จะปล่อย ไม่ยึดถือกับมัน เราก็จะเริ่มต้นเห็นความเป็นอิสระทางใจ การมีชีวิตที่ไม่คิดมาก ไม่ใช่การไร้ความรับผิดชอบ หรือการไม่ใส่ใจ แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันความคิด และเลือกจดจ่อกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง จงหัดอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าออกด้วยความรู้ตัว หันกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง และเมื่อใดที่ความคิดมากแทรกเข้ามา ให้บอกกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไร เราวางมันไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดินหน้าต่อไป เพราะชีวิตไม่ได้สั้นเกินไป แต่ก็ไม่ได้ยาวพอให้เราเอาเวลาไปจมอยู่กับความทุกข์จากการคิดมาก วันนี้ขอให้ทุกคนเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยใจที่เบา และสมองที่ไม่แบกอะไรเกินจำเป็น